วันนี้จะได้มีโอกาสมาถ่ายในบ้านให้ทุกคนดูนะคะ ก็ เพิ่งทำความสะอาดเสร็จนะคะ ก็จะ มีไฟตามมุมต่างๆของบ้านเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวแล้วก็เป็นช่วง winter นะคะ ก็ข้างนอกก็จะ มืดนะคะ ตอนนี้ เวลา บ่าย 3กว่าๆนะคะเนี่ยดูข้างนอกแบบ มืด นะคะ ก็จะมีไฟ โคมไฟนู่นนี่นั่นตั้งไว้ตามมุมบ้านของบ้านนะคะ ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ เพราะว่า ห้องนอนขออนุญาตไม่ให้ดูนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้จัดไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนู่นนี่นั่นเลย ก็ให้ดูในห้องรับแขกกับโต๊ะกินข้าวในห้องครัวอะไรไปอย่างนี้แล้วกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ หลายๆคนถามมาว่าให้จอยรีวิวบ้านให้ดูหน่อยข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ทำตามสัญญาให้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับจอยอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอกันมาตั้ง 2-3 วันไม่ได้อัดคลิปเลย ไม่ได้ทำงานด้วย แล้วก็อยู่กับครอบครัวนะคะ ก็เลยให้เวลากับครอบครัวก็เลยจอยก็แบบไม่ถ่ายทอดอะไร ไม่ถ่ายคลิปอะไรทั้งนั้น วันนี้คิดถึงนะคะ วันนี้ก็ มาทำกับข้าวนะคะ วันนี้จอย กำลังทำกำลังนึ่งข้าวเหนียว แล้วก็จะตำแตงแล้วก็จะผัด เห็ดนะคะ เนี่ยเห็ดที่จะไปเก็บตอนหน้าร้อนนะคะ ก็มาแช่แข็งไว้เดี๋ยวจะผัดแล้วก็เดี๋ยวไปกิน ข้าวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวรอพี่แฟรงค์กลับมาแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกัน ตอนนี้จอยขออนุญาตทำกับข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้จะทอดหมูนะคะ ทอดหมูให้น้องโซเฟียกับพี่แฟรงค์ แล้วก็ซื้อไก่แบบสำเร็จแบบนี้มานะคะ เนี่ย รสชาติจะเผ็ดๆนิดนึงนะคะ นี่ซื้อจากมาจากเรม่าถูกดี แพ็คละไม่กี่โครนเอง ข้าวเหนียวแช่แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ได้แล้วนะ ถ้าเกิดแช่นานกว่านี้มันจะแฉะ จะเคยแช่แบบว่านานกว่านั้นนะมันจะแฉะนะคะเนี่ย ข้าวเหนียวเราได้แล้วนะคะ หมูก็น่าจะได้แล้วล่ะ หมูสีสันน่ากินมากดูดิค่ะทุกคน นี่ก็ทอดไก่ หมูค่ะ หมูทอด น่ากินมาก ผัดเห็ดกินคนเดียวใส่เผ็ดได้ ไม่มีใครกินด้วย ช่วงนี้ใครที่ถามว่าแสงเหนือมาบ่อยไหมคะ แสงเหนือถ้าอากาศเปิดฟ้าเปิดเนี่ย ถ้าไม่มีเมฆอะ มาบ่อยมากเลยนะคะ เมื่อวานนี้ก็เจอที่บ้านคุณลุงสวยมาก พยายามอัดวิดีโอก็อัดไม่ได้ ตั้งค่ากล้องไม่เป็น ข้าวเหนียวไก่ย่างเนาะ ว่าจะไม่ตำแตงตำแตงด้วยดีกว่าจะได้กินแบบเผ็ดๆจะได้อร่อย ก็ ผัดเห็ด ของเรา อยากกินตำมะละกอไม่ได้กินตำมะละกอมาเป็นเดือนแล้ว2 เดือนแล้วมั้งเกือบจะ2 เดือนแล้วน่ะ หมูทอดกับไก่ทอดค่ะทุกคน ใส่ผงนัวค่ะ ใส่น้ำเชื่อมนิดนึง น้ำปลาร้าค่ะทุกคน
โอ้
ตำแตงแซ่บมาก ตำแตงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ เครื่องหอมลงไปค่ะ มี อันเนี้ยพาซิลล่ะ ใส่แทนใบกะเพรา ต้นหอม ปิดไฟได้เลยค่ะ เราไม่ต้องการให้ผักเขา สุกมาก แค่สลบ ผัดเห็ดค่ะ ผัดเห็ดจะไม่ใส่เนื้อสัตว์อะไรเลยนะคะ ทำแค่นี้ค่ะ น่ากินไหม มาเด้อทุกคนมากินข้าว ป๊าป๊าคำ
Kjempealdri Åh, hva er det her?
หมู
Mm.
หมูทอด Kan du si หมูทอด
Mot
<laughs>
Det er
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
อะไรตรงท่า มัน Smaker. ตำแตง อร่อยค่ะลูก อันนี้อร่อยไหมคะ เออก็ชอบ เอาแล้วหนูคิดอะไรอยู่ไม่กิน อร่อยไหมคะ ไม่ว่าหมูอร่อยหมู Pappa. Var det godt?
Oh.
ผัดเห็ดน้ำมันหอยอร่อยมาก แซ่บเลย Skal du ha den her, da?
Vil du ha den?
Ja.
Sopp?
Sopp, ja. โอเคนะคะทุกคนอิ่มแล้วข้าวกับข้าวก็ไม่หมดต่างคนพ่อกับลูกไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะบ๊ายบาย